แม่หลังคลอดประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่หลังจากที่เราคลอดลูกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลอดเองผ่านทางช่องคลอดเนาะหรือว่าผ่าคลอดนะคะถ้าเราอะค่ะคลอดมาปุ๊บนะคะแล้วเราอะค่ะไม่ได้ให้นมลูก ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ประจำเดือนหลังคลอดเนี่ยค่ะจะค่อนข้างมาเร็ว หมายถึงว่าหลังจากที่เราคลอดลูกไปแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ หลังจากที่หมดน้ำคาวปลาซึ่งแล้วแต่น้ำคาวปลาเนี่ยบางคนก็จะแบบหมดประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนครึ่งอ่าประมาณนี้นะคะ พอหมดน้ำคาวปลาเสร็จปุ๊บอ่าฮะก็จะเป็นในส่วนของการที่แบบต่อด้วยการที่แบบว่าตกไข่ จากนั้นก็คือมีประจำเดือนอ่าถ้าในกรณีที่คุณแม่ที่คลอดลูกมาแล้วไม่ได้มีการแบบให้ลูกกินนมแม่ ประจำเดือนก็จะมาเร็ว หมายถึงว่าหลังจากที่หมดน้ำคาวปลาเสร็จปุ๊บนะคะ จากนั้นประจำเดือนก็จะมาเลย เพราะฉะนั้นคือบางคนเนี่ยคือมาเร็วได้เลยภายในแบบหนึ่งเดือนหลังจากที่คลอด หรือว่าบางคนก็คือแบบอาจจะแบบประมาณเดือนนิดๆนะคะน้ำคาวปลาหมดประจำเดือนก็จะมา อันนี้คือในกรณีคนที่แบบว่า ไม่ได้ให้นมลูก แต่ในกรณีคุณแม่ที่ให้นมลูก เนื่องจากว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกอะค่ะ มันจะมีการกระตุ้นเต้านมแม่ แล้วเวลาที่เรากระตุ้นเต้านมแม่ มันจะมีการหลั่งฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนของการสร้างนมแม่ขึ้นมา ก็คือฮอร์โมนโปรแลคติน ซึ่งในส่วนของตรงนี้ค่ะ คุณแม่ที่ให้นมลูก ฮอร์โมนนมแม่มันไปกดฮอร์โมนเพศไว้ ก็เลยจะทำให้คุณแม่นะคะ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ประจำเดือนเนี่ยค่ะจะมาช้า หรืออาจจะไม่มาเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราให้นมลูกด้วยเหตุผลตรงนี้ แต่ในส่วนของการที่แบบว่า ประจำเดือนไม่มาตอบไม่ได้นะว่ามันมีการไข่ตกไหมคุณแม่บางคนนะคะคือประจำเดือนไม่มาแต่มีการไข่ตก พอเราค่ะมีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ได้คุมกำเนิดนะคะมันก็มีโอกาสที่ทำให้เราอะค่ะท้องได้นะคะที่ให้นมลูกจะต้องบอกว่าการที่เราอะค่ะให้นมลูกนะคะมันก็จะเป็นเหมือนวิธีการคุมกำเนิดแบบหนึ่งแต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ที่เราอะค่ะเริ่มให้นมลูกห่างขึ้น ลูกดูดนมแม่น้อยนะคะหรือว่าค้างน้ำนมในเต้าไว้แบบไม่ได้ให้นมลูกบ่อยเงี้ยค่ะเออแล้วก็ลูกกินนมแบบลดน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดกระบวนการของการแบบตกไข่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราไม่ได้คุมกำเนิดเรามีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะทำให้เราท้องได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นคือตัดกันตรงนี้ว่าหลังจากที่คลอดถ้าไม่ได้ให้นมลูกค่ะประจำเดือนก็จะมาเร็วแต่ถ้าคุณแม่คนไหนที่ให้นมลูกประจำเดือนก็จะมาช้าหรือไม่มาเลยตลอดระยะเวลาที่เราให้นมลูกโอเคไหมคะจากเรื่องนี้แล้วนะคะก็จะมีในกรณีที่สองก็คือว่าเราอะคลอดลูกมาแล้วแล้วเราอะค่ะได้มีการคุมกำเนิด คุณแม่บางคนค่ะคือหลังจากที่คลอดมาปุ๊บใช่ไหมคะบางคนก็จะฉีดยาคุมกำเนิดเลยนะคะหลังจากที่คลอดปุ๊บก็ฉีดยาคุมกำเนิดเลยแล้วก็คือไอ้เจ้ายาคุมกำเนิดแบบฉีดก็ไม่ทำให้มีประจำเดือนอยู่แล้วนะคะคุณแม่บางคนก็คือหลังจากที่คลอดลูกมาฉีดยาคุมกำเนิดแบบฉีดก็ไม่มีประจำเดือนเลยนะคะแล้วก็ไม่มียาวไปอย่างนี้ก็มีได้เช่นเดียวกันหรือคุณแม่บางคนมีการฝังเข็มการฝังเข็มโดยทั่วไปก็จะทำให้ไม่มีเลือดประจำเดือนคุณแม่ก็ไม่มีเลือดประจำเดือนก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณแม่บางคนนะคะมีการที่กินยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยว ยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยวก็คือเป็นยาคุมสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะเนาะในส่วนของตรงนี้ยาคุมกำเนิดให้นมเอ่อให้นมบุตรเนี่ยค่ะอาจจะยังผลนะคะทำให้คุณแม่บางคนเนี่ยค่ะไม่มีประจำเดือนก็ได้เช่นเดียวกันอ่าเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องมาดูก่อนว่าหนึ่งเราให้นมลูกไหมถ้าเราให้นมลูกประจำเดือนก็จะมาช้าหรือสองเราได้มีการคุมกำเนิดอะไรที่แม่โบพูดไปเหล่านี้หรือไม่ซึ่งเหล่านี้ค่ะก็อาจจะทำให้เราอะค่ะไม่มีประจำเดือนก็ได้แต่ว่าพอเราเลิกใช้วิธีการคุมกำเนิดเหล่านั้นอะไรเงี้ยค่ะประจำเดือนเราก็จะกลับมาโอเคไหมคะเนาะอันนี้คือกรณีที่สอง กับสามก็คือว่าคุณแม่บางคนค่ะมีความเครียดเนื่องจากว่าเราคลอดลูกมาเนาะโอ้โหเครียดมากเลยทั้งเรื่องลูกเรื่องตัวเองเรื่องครอบครัวเรื่องฐานะเครียดไปหมดเลยคือจะบอกว่าบางทีค่ะความเครียดเนาะก็จะมีผลเหมือนกันที่จะทำให้แบบประจำเดือนของเราเนี่ยค่ะมันแบบมีการที่แบบไม่มาหรือบางคนมานะคะแล้วก็หายไปเลยแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคือความเครียดของเราก็มีส่วนเนาะหรือข้อที่สี่ก็คือว่าคุณแม่คลอดลูกมาแล้วนะคะปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะบางคนเลี้ยงลูกจนซูบผอมไปหมดเลยผอมแห้งกระหล่องนะคะหรือว่าคุณแม่บางคนนะคะคือคลอดลูกมาแล้วก็แบบโอ้กินแบบมีความสุขมากนะคะน้ำหนักระเบิดระเบ้อคนที่แบบน้ำหนักพุ่งเยอะหรือว่าน้ำหนักลดน้อยมากผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะมีส่วนทำให้แบบประจำเดือนของเราเนี่ยค่ะไม่มาหรือว่าผิดปกติได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเช็คดูหรืออันที่ห้าค่ะคุณแม่ค่ะมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่ที่ตัวเองไม่รู้ตัวยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยตัวเองค่ะเป็นโรคทางไทรอยด์หรือเปล่านะคะโรคทางต่อมไร้ท่อโรคเบาหวานหรือเปล่าซึ่งโรคเหล่านี้ค่ะมันก็อาจจะทำให้การทำงานของฮอร์โมนของเพศหญิงเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะอันนี้เราจะต้องแบบไปตรวจอย่างเช่นคุณแม่บางคนนะคะเป็นไทรอยด์ใช่ไหมคะคือหมายถึงว่ากินเยอะนะคะแต่ผอมนะคะผมร่วงขนร่วงอ่อนเพลียอ้าวไปตรวจนะคะปรากฏว่าเป็นไทรอยด์นะคะก็คืออาจจะทำให้ส่งผลในเรื่องของแบบการประจำเดือนไม่มาแบบนี้ก็เจอได้เช่นเดียวกันกับอันที่หกก็คือว่าหลังจากที่เราคลอดลูกมาแล้วค่ะ มีโรคทางผู้หญิงที่เราเองอะค่ะก็แบบไม่รู้ซึ่งโรคทางผู้หญิงก็คือว่าอะไรเราเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงที่มีมดลูกมันก็จะมีมดลูกนะคะปีกมดลูกต่างนานานึกออกไหมถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะเป็นผู้หญิงแล้วเรามีโรคทางผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บางคนเนาะที่แม่โบเคยเจอตอนที่แม่โบไปเรียนต่อพยาบาลเวชใช่ไหมคะก็จะเจอว่าคุณแม่ค่ะคือประจำเดือนไม่มาแล้วก็คือบางบางคนก็คือมาแล้วก็หายไปนะคะแล้วจะมีอาการแบบปวดท้องปวดแบบจี๊ดๆแล้วก็คลำพบก้อนท้องอืดๆผิดปกติอะไรเงี้ยปรากฏว่ามาตรวจนะคะซาวไปอ้าวเจอว่ามีแบบเป็นซีสนะคะนี่คือเป็นโรคทางผู้หญิงที่อาจจะเจอนะคะว่าเอ้าทำไมเราถึงไม่มีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะโอเคไหมอันนี้ก็คือจะเป็นหกนะคะสาเหตุที่ทำให้แบบว่าหลังจากที่คลอดแล้วประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่มาเร็วมาช้าแล้วก็คิดถึงอะไรยังไงได้บ้างโอเคไหมคะเนาะอันนี้ตอบไปแล้วตอบหลังคลอดประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่นะคะเนาะตอบไปแล้วก็คือว่าตั้งแต่ว่าให้นมลูกนะคะให้นมลูกก็คือประจำเดือนจะมาช้าหรือว่าใช้วิธีการคุมกำเนิดเนาะหรือว่าปล่อยให้น้ำหนักตัวเพิ่มเยอะนะคะลดน้อยจนเกินไปหรือว่ามีโรคบางอย่างนะคะความเครียดแล้วก็สุดท้ายคือโรคทางผู้หญิงนะคะที่ทำให้มีผลต่อในเรื่องของประจำเดือนหลังคลอดนะคะโอเคไหม